สบายดีพี่น้องอันนี้คือทีมงานของ <laughs> ทีมงานของสาวน้อยเองเนาะพี่น้องนี่ก็อยู่กันหลายคนอันนี้อันนี้สาวดาวเนาะพี่น้องสาวดาวย่อยยำยางนะพี่น้องงานที่จำได้นะ <laughs> อันเอ้ยของสาวเมย์เนาะพี่น้องเนาะเออ โอเคประมาณนั้น
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขูสุขคนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง มื้อนี้เพิ่มเติมสาวน้อยสิมาเฮ็ดผักขั่วพี่น้อง พี่น้องเนาะที่มาเฮ็ดผักขั่วนี่พี่น้องมาเบิ่ง อันผักอ่าอาหารนี่ยังอ่ะอาหารพม่าเนาะพี่น้องเนาะอาหารพม่าหรืออาหารไทยใหญ่เนี่ยแหละพี่น้อง เพราะว่าสาวน้อยก็ ลืมเมื่อไหร่พี่น้องมันก็เหิงเลยเนาะยังบ่เคยเฮ็ดจักเออเฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะแล้วก็ลืมพี่น้องกับมื้อนี้มีอันสาวดาวย่อยยำยางเนาะพี่น้องเพิ่นอยากกินก็เลย <laughs> ก็เลย ก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินพี่น้องก็แบบก็ลืมมาหลายๆ สี่ห้าปีหกปีแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดพี่น้องก็เลยมื้อนี้สิมาลองเฮ็ดเบิ่งให้เพิ่นกินนี่วัตถุดิบที่สาวน้อยเตรียมไว้เนาะ
สิโดนไป
ก็ที่มีผัก
ย่อยยำยาง
มึงผักกาดอะไรเนี่ย
ผักกวางตุ้ง
ไม่ใช่พูด
ผักกาดช่อง
เนี่ยเออถ้าหน่อยก็บ่ฮู้นะอ่ะผักกาดเนาะพี่น้องอันนี้ผักกาด แล้วก็ ยอด ยอดหมักสไลด์พี่น้องยอดหมักสไลด์แล้วก็หมักสไลด์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้หมักสไลด์แล้วก็มีอันผักชีผักชีลาวเนาะพี่น้องเนาะภาเออภาษาไทยก็ยอดมะระแล้วก็หมักมะระขี้นกเนาะพี่น้องเนาะอ่าตามนั้นเนาะพี่น้องอ่ะ พี่น้องเอออ่า นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็กำลังได้ทีแล้วเนาะพี่น้องนี่เปื่อยมาเลยเดี๋ยวชาวหน่อยเสียเอาผักลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วก็ เบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็ฝากกด กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อจ้าพี่น้องเมื่อสุขขู่สุขคนเมื่อทุกมองทุกบ่อนนะจ้า ขอกำลังใจจากพี่น้อง นี่ลงผักเอาผักลงไปเลยนะพี่น้อง
บอกมันดูเห็ดง่ายๆผู้ใดเห็ดกินตามก็ได้ดี
เมนูนี่ก็บ่ได้เฮ็ดง่ายดอกพี่น้องเพราะว่าผู้ใดบ่ฮู้ก็เฮ็ดยากคือกันเพราะว่าผู้ใดคันผู้ใดบ่มีผัวพม่าบ่มีผัวไทยใหญ่ก็สิเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เออตามนั้นล่ะ <laughs> จบนะ จบนะ นี่พี่น้อง เอาผักกาดลงไปเนาะ
ไม่งั้นอะใส่เลยเนาะ
เมนูนี่ก็เฮ็ดง่ายอยู่ดอกพี่น้องเลยลองไปเฮ็ดกินเบิ่งผู้ใดอยาก
บอกว่าเนี่ย
<laughs> ก็แบบเฮาก็ต้มต้มมะเขือเนาะพี่น้องต้มมะเขือต้มมะแข้งต้มมะเล่นใส่น้ำกันให้มันแล้วก็ต้มมะพริกใส่น้ำกันเนาะให้มันเปื่อยอะมันเปื่อยเฮาก็บี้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 ให้มันละ ให้มันละเอียดเนาะพี่น้องให้มันละเอียดแล้วเฮาก็ มันเปื่อยเรียบร้อยเฮาก็เอาวันผักลงไปเนี่ยพี่น้อง พอมันเปื่อยเอาหอมแดงลงไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ความจริงเขาสิใส่ถั่วเน่าน้ำเนาะเขาประเทศเขาเขาสิใส่ถั่วเน่าแต่สาวน้อยบ่มีถั่วเน่าพี่น้อง สาวน้อยก็สิใส่ผัก ใส่ผักกาดเนาะพี่น้อง สาวน้อยก็บ่ได้อยากกินดอกพี่น้องแต่ว่าสาวดาวอ่ะ เอื้อยของสาวแม่พี่น้องสาวดาวย่อยยำยางนะพี่น้องเพิ่นอยากก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นกิน ใส่ผักอันนี้มานำ ใส่ผักสไลด์ ผักสไลด์ หรือว่ายอดมะระเนาะ แล้วก็ใส่ผักชีลาว ผักชีลาวผักชีลาว ใส่หมดปะ นี่พี่น้อง เห็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ป่านนี้เห็นยืนอยู่ตั้งนานแล้วบ่ได้
อ่าพี่น้องซุ่มซุ่มซุ่ม ทีนี้ครัวผักผักโค้เฮากะแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะปิดไฟ เดี๋ยวเฮาสิตักไปกินเลยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องอาหาร อาหารไทยใหญ่เนาะหรือว่าอาหารเมียนมานะพี่น้อง พี่น้องอยากก็ลองไป เฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดยาก คือสาวน้อยว่าแหละพี่น้องเอ้ย จักนาทีเลย อ้าว ตักไปกินเลยพี่น้องนี่ เฮ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ผักคั่ว นี่ นี่พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้ว ก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แน่เด้อพี่น้องสุดท้ายแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามช่อง YouTube สาวน้อยผ้าเห็ดผ้ากิน Channel เด้อพี่น้องสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีเออฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ๊ายบาย